บล็อกเองเจ็บเองควรทำไงดีคะนะครับ เกิดจากอะไรครับบล็อกเองเจ็บเองเกิดจากอะไร คือจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการของการบล็อกเองเจ็บเองเนี่ย คือเราต้องการส่งสัญญาณให้อีกฝั่งหนึ่งรู้แหละนะครับว่าเราไม่พอใจเราไม่โอเคใน สถานการณ์นี้นะครับนะก็เลยบล็อกครับเพื่ออะไรครับหนึ่งคุณคาดหวังให้เขาง้อ สองเราคาดหวังให้เขาวิ่งไล่ตามสามเราคาดหวังให้เขาเนี่ย มีความพยายามที่จะใส่ใจเราบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังครับการหวังผลครับหรือห้าเราต้องการตัด ให้ขาดหรือว่าเราต้องการที่จะเอาออกไปแล้วแต่อยู่มาวันหนึ่งกลับทำใจไม่ได้ กระบวนการนี้เกิดจากเราติดติดหนี้ทางจิตใต้สำนึกของอีกฝั่งอีกฝั่งเขาวางเกมไว้ดีครับ แล้วเวลาคุณอยู่กับเขาเนี่ยหนึ่งสารโดปามีนมันหลั่ง นะครับสองสารเอนโดรฟินมันหลั่ง คุณก็เลยมีความสุขคราวนี้ครับพอ บล็อกกันไปแล้วพอห่างกันสักพักเขาไม่วิ่งตามเว้ย เขาไม่ตามเขาไม่ง้อครับ สิ่งเดียวที่คุณทำได้คืออะไรครับโหยหาเขาครับแล้วพยายามไปสร้างอีกบัญชีหนึ่งเพื่อที่จะไปส่องดูว่าเขากินหรูอยู่ดียังไงนะครับตื่นก็ส่องก่อนนอนก็ส่องวันทั้งวันก็ส่องอยากรู้ว่าชีวิตของเขาเคลื่อนไหวเป็นยังไงแล้ว สุดท้ายก็เจ็บอยู่คนเดียวนะครับ ปัญหาเนี้ยครับอยู่ที่คุณต้องการให้วิ่งตามหรือไม่เพราะเหตุการณ์หลังจากนี้ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมีแนวโน้มที่เขาอาจจะทักกลับมาขอของบ้างขอโทรหรือต่างๆแต่มันจะจูนกันไม่ติด มันจะจูนกันไม่ติดเพราะมันจะมีอีโก้ ซึ่งกันและกันคราวนี้เราก็อยากโอเคนะอาจารย์บอกว่าจูนกันไม่ติดโอเคเดี๋ยวหนูลดอีโก้ลงหน่อยยอมง้อเขาครับบล็อกเองแต่ยอมง้ออ่ะถ้าคุณไปเข้าเข้าเส้นทางนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณกลายเป็นของตาย อ่ะหนูไม่หนูไม่ยอมง้อก็ได้หนูจะมีอีโก้อ่ะพอคุณมีอีโก้ทำอะไรครับ คุณก็จะไม่ยอมอีกฝั่งก็จะไม่ยอมแล้วมองกันเป็นศัตรูยังไงก็จูนกันไม่ติด นี่คือสิ่งที่ต้องคุณต้องเผชิญคือเผชิญคือหลังจากนี้ต้องเลิกกัน กลับมาก็ไม่เหมือนเดิม นะครับโอเคไหมครับอันนี้เนี่ย หนึ่งนะ คุณต้องจูนกันให้ติดคุณต้องมีชุดคำพูดบางอย่าง อันนี้อยู่ในสั่งรักเพราะอะไรครับคุณติดหนี้เขาทางจิตใต้สำนึกจริงๆแล้วครับ เวลาไม่มีเขาเราต้องอยู่ให้ได้แต่ในทางกลับกันคือเขาไม่มีเราเขาต้องอยู่ไม่ได้ แก็ตไอเดียไหม คุณนะครับต้องมีวิธีการพูดบางอย่างให้อีกฝั่งเสพติดเราไม่มีเราแล้วเขาอยู่ไม่ได้ไม่ใช่เราไม่มีเขาแล้วเราอยู่ไม่ได้อันนี้คุณเสียเปรียบครับ นะอันนี้คุณเสียเปรียบครับ นะครับอันนี้อยู่ในสั่งรักครับแต่วันนี้นะถึงจะเรียนสั่งรักก็ยังไม่สามารถทำให้กลับมาจูนกันได้อยู่ดีครับเพราะอะไรครับเพราะนี้ยังมีการบล็อกกัน นะครับยังมีการบล็อกกันซึ่งอันเนี้ยต้องอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่าอีกกรณีหนึ่งอีกเพราะอะไรครับคุณมันสองสองเปลาะอยู่นะบล็อกเขาเอง แล้วมีอีโก้แล้วก็ไม่อยากแพ้ นะครับทักไปก่อนคุณโดนดองครับรอบนี้ครับนะ <laughs>